TAR Sport ภูมิใจนำเสนอสปอยวันพันแมนมาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ฉบับจักรวาลใหม่ เมื่อตอนสี่ทุ่มวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมันมีตอนใหม่มาครับ ผมก็รีบลงให้กับเพื่อนๆในวันพฤหัสหรือวันนี้กันเลยทีเดียว เรียกได้เลยว่ารวดเร็วด่วนจีกันเลยนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะวิพากษ์วิจารณ์ในความเร็วของผมในการลงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในตอนนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่าชื่นชอบและประทับใจเหลือเกิน ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับตูมตูมเดี๋ยวตอนหน้ามันมีแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันปูไปแล้ว หน้าปกในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด จะเป็นรูปของน้องฟุบุกิที่กำลังกัดปากเล็กๆและมองไปที่คุณต้าด้วยแววตาอันเยิ้มๆแบบน่ารักแบบอ้อนวอน <laughs> อ้อนวอนให้กับคุณต้าเพียงคนเดียวเท่านั้นวันพันแมนหมัดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เนื้อเรื่องโดยอาจารย์วันวาดโดยอาจารย์มุระตะ เวรกรรมภาพยังอยู่ในห้องของพี่ไซตามะหลังจากที่เจนอสนั้นสงสัยแล้วก็ถามแฝดประกายแสงไปว่าระหว่างแฝดประกายแสงกับโซนิกใครแข็งแกร่งหรือเก่งกว่ากันตัวของแฝดประกายแสงเองก็กระเฮิมกระเฮิมแล้วก็บอกกับผู้คนว่าตัวของแฝดประกายแสงนั้นเหนือกว่าโซนิกความเร็วเสียงไปหลายขุมเลยทีเดียวนะแฝดประกายแสงเนี่ยพูดไปด้วยแล้วก็เหล่ตาไปที่ไซตามะนะครับหวังว่าคำพูดนี้มันจะจุดประกายให้กับลูกศิษย์อย่างไซตามะนั้นได้ปลื้มปิ่มในตัวของอาจารย์อย่างแฝดประกายแสงอย่างเป็นล้นพ้นกันเลยทีเดียวแต่ตัวของไซตามะตอนนี้ก็ดูเหมือนน่าจะเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิมครับเพราะว่าในจิตใจของเขานั้นนึกถึงอาหารอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อและหัวหอมนั้นจะทำให้ได้ใช่ไหมในซุปเนี่ยเพอๆหลังจากไซตามะคิดเสร็จเนี่ยอาจจะมีศึกหม้อไฟอีกครั้งก็เป็นไปได้หลังจากที่แฝดประกายแสงนั้นพูดถึงความสามารถของตัวเองให้กับลูกศิษย์อย่างไซตามะได้ฟังหลังจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นครับเหมือนกับมีวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างที่จะต้องไปทำแต่ก่อนที่จะจากไปนั้นก็ฝากความคิดถึงท่านผู้นั้นกับบาสด้วยไม่ว่าท่านผู้นั้นจะเป็นใครก็ถือว่าฉันฝากความคิดถึงกับเขาแล้วกันนะบาสเมื่อแฝดประกายแสงพูดจบเขาก็เดินจากไป ตัวของเจนอสครับเมื่อได้ยินว่าคนที่อยู่ข้างหน้าของเขานั้นคือบาสฮีโร่คลาสเอสลำดับที่หนึ่งหลังจากนั้นตัวของเจนอสก็แน่นอนครับนั่นก็คือการอวยอาจารย์อย่างไซตามะบอกว่าถ้าหากคุณบาสนั้นมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนี้ถ้าหากแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้ก็มาขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ไซตามะหรือมาขอคำปรึกษาจากอาจารย์ไซตามะได้ครับเมื่อตัวของบาสเห็นว่าเจนอสนั้นรีบคะยั้นคะยอให้กับตัวเองนั้นอ๋อมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ละมันเรียกว่าชื่นชมไซตามะแบบสุดขีดเนี่ยตัวของบาสเองก็รีบตบปากรับคำไปแบบเอองงๆว่าไว้ฉันจะเก็บไปคิดแล้วกันนะส่วนทางด้านไซตามะเมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ทำสีหน้าเคร่งเครียดครับเพื่อนๆอาจจะคิดว่าไซตามะเคร่งเครียดกับสิ่งที่เจนอสอวยตัวเองเกินจริงเออหรือว่าไม่เกินจริงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ความเป็นจริงแล้วมันบ่ใช่สิ่งที่เพื่อนๆคิดเลยความเป็นจริงในสมองของไซตามะณตอนนี้นึกถึงเนื้อแล้วก็ของกินอย่างเดียวเลยครับคนอื่นตึงไซตามะ หิวอ่ะภาพได้ตัดมาที่แฟลชประกายแสงที่กำลังเดินมุ่งหน้ากำลังจะออกไปจากสมาคมฮีโร่แต่ก็มีโอเปอเรเตอร์สุดน่ารักที่รักของคุณต้าอีกแล้วทุกคนเดินมาทักแฟลชประกายแสงว่าเอ๊ะคุณอยู่นี่เองหาคุณแทบแย่เลยนะมีจดหมายด่วนถึงคุณค่าและหลังจากนั้นแฟลชประกายแสงก็รับจดหมายนั้นไปภาพได้ตัดมาที่นอกอาคารของสมาคมฮีโร่ครับตอนนี้ก็จะมีลิฟท์ที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เนี่ยลิฟต์เท่เหลือเกินเป็นภาพรายละเอียดที่ค่อนข้างแบบอือหือดูอลังการงานสร้างเหมือนกันนะคนที่อยู่ในลิฟต์ก็จะเป็นบาสกับชินจินะครับในระหว่างที่ทั้งสองคนอยู่ในลิฟต์ก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยชินจิได้พูดออกมาว่าดูเหมือนแฝดประกายแสงจะสนใจในเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วล่ะส่วนทางด้านบาสก็ตอบกลับคืนไปว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกเพราะฉันเป็นคนพูดเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าให้เขาได้ฟังแล้วนี่แต่ในใจจริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากให้เขามายุ่งเรื่องนี้หรอกนะชินจิดูเหมือนว่าจะมีสีหน้าที่เป็นกังวลแล้วก็พูดกับบาสอีกว่านายน่าจะบอกเขาไปตรงๆนะท่านผู้นั้นเนี่ยความเป็นจริงแล้วถูกพระเจ้าบงการอยู่หรือควบคุมอยู่นั่นเองนายน่าจะบอกเขาไปตรงๆแบบนั้นมันอาจจะเป็นวิธีการป้องกันท่านผู้นั้นในตัวก็เป็นไปได้และนั่นอาจจะเป็นวิธีการเลี่ยงแฝดประกายแสงเพื่อไม่ให้ล้างแค้นไม่ใช่ว่าให้เขามายุ่งเกี่ยวอะไรแบบนี้เมื่อชินจิพูดจบตัวของบาสเองก็ยังไม่มีคำตอบให้นะครับหลังจากนั้นเขาก็เหม่อลอยมองไปที่ด้านนอกดูเหมือนว่าในใจของบาสนั้นมีความกังวลอยู่บาสเนี่ยดูเหม่อลอยไปก็ดูสักพักหนึ่งเลยทีเดียวน่าจะมีความสับสนในใจและหลังจากนั้นบาสก็ตอบชินจิฉันไม่อยากให้ทุกอย่างมันดูแย่ลงไปกว่านี้ถ้าหากตัวของวอยเองกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งเขาอาจจะด่าฉันก็ได้นะว่าอย่าเชื่อใจใครง่ายๆถึงอย่างนั้นแต่เขาหรือวอยก็เติบโตมาในสภาพที่คล้ายกับหมู่บ้านอยู่แล้วเมื่อนักเรียนเรียนจบเขาก็เริ่มฆ่าและแย่งชิงอำนาจกัน วอยคือคนเดียวที่รอดมาจากองค์กรนั้น และนั่นคือชะตากรรมที่มิอาจหลีกเลี่ยง ชินจิก็พูดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเขาไม่ได้แข็งแกร่งจริงก็คงช่วยเหลือคุณในการทำภารกิจครั้งนั้นไม่ได้หรอกและบาสก็ได้พูดถึงเพื่อนของเขาอีกครั้ง วอยแห่งความว่างเปล่าในที่สุดเขาก็เผยตัวตนออกมาอีกครั้งหนึ่ง เราจะใช้โอกาสนี้ในการปลดปล่อยเขาจากเนื้อมือของพระเจ้าแต่ถ้าหากตราบใดที่เขาต้องการที่จะซ่อนตัวพวกเราไม่มีทางจะเจอเขาได้อย่างแน่นอนเพราะวัตถุพิเศษนั้นขวางกั้นพวกเราอยู่และด้วยเหตุผลนี้พวกเราเลยหาหมู่บ้านนั้นไม่เจอและถ้าหากเขาต้องการที่จะหลบซ่อนอยู่ในเงา ยังไงพวกเราก็ไม่มีทางเจอเขาแน่และนี่คือโอกาสสุดท้าย ปิ้งหลังจากนั้นก็มีภาพนะครับเด้งขึ้นมาน่าจะเป็นภาพจากสายสืบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเด้งขึ้นมาครับตัวของชินจิก็มองไปเอ๊ะนี่คืออาคารที่สาบสูญงั้นเหรอตัวของบาสก็บอกว่าเขาจะปรากฏตัวที่นี่ ท่านผู้นั้นจะโผล่มาตรงนี้ดีเลย เดี๋ยวซูมที่บ้านอีกเล็กน้อยนะครับ บ้านเนี่ยเป็นบ้านเก่าของพี่ไซตามะที่โซนิกนั้นเอาไปเป็นที่กบดานนั่นเอง ท่านผู้นั้นจะโผล่มาที่บ้านของโซนิกอย่างแน่นอนเพื่อนๆภาพได้ตัดมาที่หน้าบ้านของพี่ไซตามะซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่ในสมาคมฮีโร่นั่นแหละตัวของเจนอสเองก็ทักถามอาจารย์ครับว่าอาจารย์จะไปไหนเหรอ ส่วนทางด้านไซตามะก็ตอบว่าฉันมีธุระเล็กน้อยอะนะ ฉันว่าฉันจะไปที่บ้านของเจ้าโซนิกซะหน่อย ส่วนทางด้านของเจนอสก็ถามคืนไปว่าอาจารย์รู้เหรอครับว่าบ้านของเจ้าโซนิกมันอยู่ตรงไหนไซตามะก็ตอบทันทีว่าฉันก็ดูจากจดหมายท้าไปที่บ้านของมันตั้งหลายครั้งแล้วล่ะแต่ฉันไม่ได้สนใจ แล้วก็จดหมายเนี้ยก็เป็นจดหมายที่ส่งต่อมาจากสมาคมฮีโร่อีกรอบหนึ่งอะนะ ก็ไปเจอมา และนี่ก็คือที่อยู่ของเจ้าโซนิกนั้น เมื่อเจนอสได้ยินว่าอาจารย์ไซตามะจะไปหาโซนิกสองต่อสอง เจนอสก็ทำสีหน้าเคร่งเครียด แล้วก็มีแววตาที่ไม่พอใจอาจารย์ไซตามะเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ถามอาจารย์ไซตามะต่ออีกว่า แล้วอาจารย์จะไปทำไมเหรอครับ ส่วนทางด้านไซตามะก็ทำหน้าเบ้อๆงงๆแล้วก็ทำหน้าลอยๆอ่ะแล้วก็ตอบเจนอสไปว่า ฉันไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับกองทัพนินจาอะไรนั่นหรอกนะ แต่ฉันก็เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ชายที่ว่างจนไม่มีอะไรทำและรวมตัวกันก่อความวุ่นวายเพื่อดึงความสนใจให้กับตัวเองอ่ะ และเนื่องจากฉันรู้ว่ากองทัพนินจานั้นจะมารวมตัวกันที่บ้านของโซนิก ฉันก็จัดไปจัดการเจ้าโซนิก แล้วก็จัดการไอ้พวกนั้นพร้อมๆกันทีเดียวเลย และก็หวังว่าเจ้าโซนิกนั้นมันจะเลิกก่อกวนฉันสักทีอะนะ ที่เจ้าหมอนั่นทำไปก็อาจจะเป็นเพราะความเบื่อก็ได้นะ เอาละฉันจะไปละ ครับอาจารย์ ขออนุญาตนอกเรื่องเล็กน้อยนะครับ สรุปก็คือในตอนนี้บาสเองก็สืบมาแล้วนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่ตัวของวอยนั้นจะปรากฏกายณสถานที่ที่เป็นสถานที่ลับนะครับ นั่นก็คือบ้านของโซนิกนั่นเอง ณเวลาเดียวกันครับตัวของไซตามะเองก็ค้างคาใจมานานเนี่ยก็เลยจะไปจัดการกับเจ้าโซนิกที่บ้านของโซนิกด้วยเช่นเดียวกันครับเออเออ เออ ท่านผู้นั้นไปบ้านโซนิกไซตามะไปบ้านเออมันจะเจอกันไหมวะเออ แล้วมันจะมีโอกาสจบภาคไปเลยเหมือนต้นฉบับหรือเปล่า ภาพที่ตัดมาที่กลางป่าลึกนะครับ ก็จะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะ ถ้าเป็นในฉบับเดิมนะครับ ซึ่งก่อนที่จะมีการแก้ไขเนี่ยจะเป็นกองขยะ แต่ในตอนนี้ก็คือกลับมาวาดเหมือนในต้นฉบับแล้วนะครับ โซนิกกับแฟลชประกายแสงกำลังเจอกันที่กลางป่าลึก เมื่อเจอกันแฟลชประกายแสงก็พูดทักทายโซนิกว่าฉันมาตามคำท้าจากจดหมายน่ะ ส่วนทางด้านโซนิกก็บอกว่าฉันลืมไปเลย นึกว่านายไม่มีตัวตนแล้วล่ะ แต่จนกระทั่งเมื่อวานนี้ที่ได้เจอนาย พอคิดดูดีๆแล้ว เรามีเรื่องที่ยังไม่ได้สะสางกันนะเมื่อพูดจบโซนิกก็ชักดาบออกมาพร้อมกับตั้งกระบวนท่า แล้วก็พูดไปอีกครั้งหนึ่งว่า ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มาเผชิญหน้ากับฉันซะแฟลชประกายแสง ส่วนทางด้านแฟลชประกายแสงเมื่อได้ยินก็แสยยิ้มออกมาเล็กน้อยพร้อมกับพูดออกมาว่า ฉันก็อยากจะบอกนายเหมือนกันถึงความต่างชั้นของเรา เรื่องนั้นฉันก็ไม่อยากใส่ใจนะแต่นายแน่ใจนะว่านายอยากจะตายหลังจากที่รอดมาจากเหตุการณ์ครั้งนั้น เมื่อโซนิกได้ยินก็แสยยิ้มออกมาเช่นเดียวกันครับ แล้วก็พูดออกมาว่าพูดไร้สาระนะ และโซนิกก็โชว์ความสามารถของตัวเอง ด้วยการเคลื่อนตัวด้วยความรวดเร็ว และเริ่มใช้กระบวนท่าไม้ตายของตัวเอง พิธีศพสิบเงา จบตอนมาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ก็จบไปแล้วในเนื้อหาของตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ฉบับแก้ไขใหม่จักรวาลใหม่ครั้งที่สามเนี่ย และเป็นตอนที่ผมชื่นชอบที่สุดเลยครับ เพราะว่าไทม์ไลน์นั้นกลับมาเหมือนกับต้นฉบับอีกครั้งหนึ่งในตัวของต้นฉบับครับมันมีความพิเศษนั่นก็คือเนื้อหาเนี่ยมันไปด้วยความรวดเร็ว และมันก็มีความสนุกอยู่ในตัวครับ ไม่อยากให้อาจารย์มูรตะนั้นแก้ไขอะไรมากมายนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามกลับมาแก้ไขเหมือนต้นฉบับแล้วก็คงไม่มีการแก้ไขอีกแล้วล่ะและตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร โซนิกกับแฟลชประกายแสงใครจะเป็นผู้ชนะ และบ้านของโซนิกจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อท่านผู้นั้นจะปรากฏตัวเพื่อจะจัดการโซนิกและแฟลชประกายแสงที่บ้านของโซนิกนั่นแหละส่วนพี่ไซตามะก็จะงงๆเออหลงไปบ้านของโซนิกและอ้านั่นคือตัวอะไรวะ หวังว่าอย่าเจอกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนั้นส่งกำลังใจให้กับบอยด้วยนะครับ อันนี้คือตัวร้ายนะ อย่าได้เจอพระเอกในตอนนี้เลยครับ ไม่งั้นจบตอนไวแน่ จบภาคไวแน่ ก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ให้กับผมด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ TAR Sport รักทุกคนและมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับ คลิปหน้ามาคุยกันต่อนะแม่เรื่องราวนี้กำลังเข้มข้นเลยทีเดียว